เอาละครับขณะนี้นะครับ ภรรยาหนึ่งสองครับ ขณะนี้นะครับท่านผู้อำนวยการนะครับท่านดร.พวงผกา แสงเงินผู้อำนวยการโรงเรียนฤทธิยะวรรณาลัยนะครับ มาถึงประรำพิธีแล้วนะครับทั้งหมดทำความเคารพ เรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะครับได้จุดธูปเทียน ที่หอพระนะครับบูชาพระรัตนตรัย เทียนพรรษาในวันนี้จะดังกึกก้องขึ้นไปจนถึงเทวดาฟ้าดินสวงสวรรค์นะครับ เรียนเชิญเลยครับ เรียนเชิญทุกคนสาธุพร้อมกันหนึ่งสองสาม แล้วก็ท่านผู้อำนวยการนะครับจะเป็นคนนำ เดี๋ยวนะครับ วิธีหล่อเทียนพรรษานะครับนักเรียนที่ถึงพี่น้องแล้วก็หย่อนลงไปในกระทะนะครับแล้วก็ตักเฉพาะน้ำนะครับขึ้นมา ตักเฉพาะน้ำขึ้นมาหล่อนะครับเทลงไปในเบ้า เรามีเบ้าทั้งหมดอยู่4เบ้าด้วยกันนะครับ
ได้กล่าวขานตำนานประเพณี แห่เทียนพรรษางามล้ำประจำปี วันเข้าพรรษาฉลองกันมโหรี ว่า
อันนี้สีอะไรครับ สีเทา เริ่มต้นนะ ผอ. นะฮะ สีให้สีเทานะฮะ เริ่มต้นนะฮะ
สุริยันเบิกทองบูรพา มวลมหาวารณี แส่ซองทั่วราชธานี ศีลธรรมรุ่งเรืองเรืองรอง ได้วงมาละสืบนำตามคอง เอ่ย ได้ตุ่มพี่ตุ่มน้อง เส้นสะลองประโคมแห่มา สลักสวยเทียนพรรษา โสภาสง่าสี แต้มแต่งเบิ่งแล้วดาดี น้อมว่าสิถวายพุทธบูชา สรญาณแก้วแก่นศาสดา เอ่ย ได้รุ่งเรืองเมืองมา น้อมสักการะพระสัมมาโพธิญาณ ดินแดนงามและล้ำภูมิปัญญา สมสง่าดุจฟ้าเมืองแมน เมืองธรรมยึดมั่นแก้วแก่น โสภาสุดแสนแดนเมืองบัวงาม เป็นเมืองตามฮอยศาสดา คำสอนของพระสัมมา ยึดมั่นมาดำรงชีวี เกิดฤดีธรรมชาติงามไสว มวลไม้สายทานศึกษา อุดมดีหลายหลากงามตา ผู้คนหลั่งมาเที่ยวชมยนตการ ฮีตคองประเพณี ร่วมสืบสานวัฒนธรรมยาวไกล เป็นสถานีศิวานาลัย จันลงไว้เบิ่งแยงฮักษา ศาสนาองค์พระสัมมาโสภาสง่าศรีอุบลราชธานีน้อมวจีผ่องใส ข้าขอย่อมือตั้งอัญเชิญเทพทนไทยสถิตบนฟ้าใหญ่ห่วมลงมาโนเป็นพยาน น้อมจิตโมทนาตั้งเทียนพรรษางามลำมวลฝูงขาพร้อมพังถวายพุทธบูชา ให้ปัญญาส่องแจ้งดังแสงเทียนเลอค่าบารมีแผ่สวัย สุขสันต์เกษมส่วนบระอวนมวลหรือไทย มโน ไม่เย็นใส ถวายน้อม แววเสียงหวนมาศรัทธาทั้งพ้อง เฮืองเรื่องรองดำรงพระศาสนา
โอ้นอ ทินแดนงามสมว่าเป็น เมืองบ้านแสนสลานตะการตาแสงเสือมา หอมเฮา ข้าเข้าดอกเฮาพันเป็นถิ่นฐานแต่บรรพการแต่นานมาอยู่แคมซ้ายทาลา ดาดีอยู่เลิงเลิงเนืองหลังไหลระวังวังวังเวิงแม่นาทีของชีมูลแสนสมบูรณ์คูณคำสมนามเมืองบัวงาม
นางคานเขาละอวยละแค้นแทนฟอนนางคานเขาละอวยละแค้นแทนฟอนละตุ้มเตินเพิ่นย้อนละเซินฟอนพร้อมเพียงเสียงวอนวอนละนำขบวนมวนมาได้พร้อมบังอาราธนาสถากองเกิดไกล ห่วมพักษาประเพณีให้ยาวไกลแสงธรรมส่องจลัดงามทั่วแดนไทยสาธุชนเหนือใต้ได้มาน้อมดอมพรได้แส่ซองสรรเสริญโมทนาล้ำเลอค่าเทียนพรรษาเมืองหองคนใดย่อยองสารสร้างบูรณามันยืนมันหีดของภูมิปัญญามันยืนมันสมมาน้อมพระสัมมาแสงพระธรรมสองลาเมืองถ้วยราชไฟคำ อุบลรุ่งเรืองเมืองธรรม ดินแดนตำนานฉลาดล้ำภูมิปัญญา นอบน้อมพระสังฆราช ผู้ทรงอภิญญาสง่าล้ำบารมี ร่มเย็นสราญสุขศรี หมู่เฮาหนองฮีมีพระธรรมนำใจ ราชธานีศรีวานาลัยหอม โฮมใจยึดมั่นกันมาน้อม วันทนาให้ยืนมั่นนิรันดร ข้าขอถวายพรน้อมเพิ่งบารมี
สุคนธามาลีแต้มแต่งบรบวนให้โฮมฮวนส่วนสมซื่นที่ลมพิสมัย
ดังเทียนธรรมเปลวทองส่องประกายเลื่อนไกล รัศมีทั่วไทยแสงเทียนแสงปัญญา
มีลำวิถีงามในนำส่อง เทพเทวาพร้อมลงมาห่วมเป็นพยาน อนุรักษ์สืบสานงานประจำปี ประเพณีเข้าพรรษาของชาวไทยฮ้อย ร่วมใจให้คงคู่พระศาสนา ของบรบวนมวลเสวินน้อง
มาโฮมบุญผดุงธรรมเฮืองวิไล กุศลบุญทั้งหลายเพิ่มพูนนำส่อง แสงคำประกายเฮืองฮอง บันดาลดังปองพี่น้องให้สุขี หนุนนำคำจุนชีวี เกษมเป็นปีสวัสดีเจริญ